เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ชุดอสรพิษหน่วยกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในพื้นที่บ้านน้ำน้อยหมู่1ตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนื่องจากมีงูเหลือมยาวกว่า3
ใช่พี่
เมตรเลื้อยเข้าไปกินไก่ในเล้าไก่ของชาวบ้านที่อยู่ในซอยบ้านตกซึ่งเป็นเล้าไก่ที่สร้างอยู่บริเวณชายป่าทันทีที่กู้ภัยไปถึงก็พบกับงูเหลือมตัวนี้ติดอวนอยู่เลื้อยหนีไปไหนไม่ได้จึงได้ช่วยปลดตัวมันออกมาจากอวนและพบว่าในเล้าไก่ก็มีซากลูกไก่ที่ถูกงูเหลือมตัวนี้กินเข้าไปถึง2ตัวและขย้อนออกมา เจ้าของเล้าไก่บอกว่าช่วงนี้มีไก่หายบ่อยมากวันละตัว2ตัวจึงได้มาเฝ้าดูจนเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงไก่ร้องผิดปกติเมื่อมาดูเขาพบว่างูเหลือมกำลังกินไก่อยู่และพยายามที่จะจับแต่มันก็ยังเลื้อยหนีไปได้สุดท้ายก็ต้องขย้อนไก่ออกมา2ตัวและเลื้อยไปติดอวนไปไหนไม่รอดและจับกุมตัวได้ในที่สุดหลังจากจับได้หน่วยกู้ภัยก็นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับและนี่ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ทีมงานตัวพ่อเอามาให้ได้ดูกันนะครับเผื่อว่าบ้านไก่มีเล้าไข่อยู่ข้างหลังบ้านระวังนะครับ
แจ็คดีนะแจ็คนะ
ดีดีดี ดึงไว้ดึงไว้ดึง
เนี่ยดึง เออ
เหมือนขี้ไม่เลยเหรอ
ขี้แน่เยี่ยวแน่ ขี้ไม่รู้เยี่ยวแน่เลยวะ ไม่รู้มากินไก่หลายตัวเลยดิ
จริงเหรอ
ในพุงก็มี คาหนังคาเขาเลยเมื่อกี้
ลูกไก่อยู่ไหน
ไก่อยู่ในคอกเล็กนี่
ตายเหรอ
เลยเนาะใช่เอาไหมมิ้นเงือกอยู่ไหมนะ
อืม หยอก ปิงตองนี้ลูกเออ ตองไป
แจ็คดึงมาอีกที
แจ็คดีลอง <laughs> เออแจ็ค
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
อันนี้ได้นี่นี่
โอเคเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แจ็คอย่าทำอย่างนี้เลยแจ็ค ตัวใหญ่
อย่าพุ่งไปอย่าพุ่งไป กูฟันอยู่ ไกลมาไกลมาไกล
กี่เมตรพี่พงษ์3 เมตรได้ไหม
ได้
รู้ว่าความยาวก่อนไหม
หาพึ่งเถอะ
หมอระวังมิ่นส่งคนนะคะลูก
นะเอามือเข้าไป รวบรวบรวบ
เรียบร้อย กิโล มัน10 โลได้นะ